ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหมกดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด AFK000 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 2 ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า 1 ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน MMO นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Topup นะครับในราคา 100 ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา 3,700 ใช่ไหมเหลือราคา 2,900 ถูกไปกว่า 800 บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ UID แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง UID เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ID ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ 3 อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ID เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Topup นะครับเจอกันครับ โอเค ผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันที่เคยสวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยนะครับเป็นเกมที่มีชื่อว่า Hero Reborn Eternal Pact นั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัวเกมนี้เนี่ยผมเห็นโฆษณาวันนี้เลยนะครับเนาะและโฆษณามันเป็นแนวเกาๆอ่ะเป็นแนวแบบคล้ายๆกับพวกแบบฝรั่งคนจีนที่มันแบบมาทำนู่นทำนี่ทำนั่น แล้วก็เด้งเกมขึ้นมาค่าพลังชั้นเท่านู้นเท่านี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเผอิญว่าผมลองมาดูแล้วเนี่ยเอ้ยตัวเกมมันก็น่าสนใจเหมือนกัน แต่ถ้าเรามาดูในตัวของเขาโฆษณาใน ตัวแบบ Google Play อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะเป็นแนวแบบตะวันตกเลยถูกปะมันจะเป็นพวกแบบเฮ้ยมังกรว่ะนู่นนี่นั่น แล้วก็ผมสะดุดตรงนี้เลย คือมันมีการเปลี่ยนคลาสผมเลยคิดว่าตัวเกมนี้น่าจะเป็นแนว Maple Rush แน่เลยใช่ไหมพอเราดูแล้วว่าตัวเกมมันก็น่าสนใจดี แต่พอดาวน์โหลดมาเล่นแล้วแม่งเป็นแนวเซียน เป็นแบบบ่มเพาะพลังเซียนเทพอะไรอย่างเงี้ยเป็นกลายเป็นจากตอนแรกเป็นตะวันตกกลายเป็นตะวันออก เฉยเลยกูงงเลยอะไรวะเนี่ยเพราะฉะนั้นพอลองเล่นแล้วเนี่ยตัวเกมมันดีอย่างหนึ่งมากๆเลยครับคือมีเสียงพากย์ภาษาไทยทุกอย่างเลยทั้งบทสนทนาทั้งนู่นนี่นั่นคือแบบรู้สึกว่าเห็นแล้วดาวน์โหลดมาก็โอเคเหมือนกันนะไม่แน่ใจว่ามันเพิ่งโปรโมทวันนี้หรือเปล่าแต่เพิ่งเห็นนะครับเริ่มต้นมาเนี่ย ตอนแรกในมือถือผมเล่นตัวผู้หญิงนะ
สิ่งชั่ว
ผมเห็นกระบี่เว้ยแล้วแบบเชี่ยมันโดนใจจัดเลยมันเท่จัดเลยมีนักเวท
เดิม
มีนักรบ
สำแดงเดช
นะแล้วก็ผู้ชาย เห็นไหมไงโอ้มันเท่จัดเลยแต่ผมรู้สึกว่ารอบเนี้ยเดี๋ยวผมจะลองเล่นหอกนะครับนักรบผู้ชายดู เนี่ยตอนแรกมาปุ๊บคือจะเป็นอย่างนี้เลยเว้ย คือแบบ what ภาพสวยมากนะผมเห็นปุ๊บแล้วแบบเอ้ยน่าสนใจแล้วก็ระบบเกมอ่ะถ้าผมให้คำนิยามเนี่ยมันจะเป็น Maple Rush บวกกับ Gogo Muffin
ที่ไปกำจัดปีศาจเลย
ประมาณนั้นเลย เพราะว่าระบบ skill คล้ายๆกับ Gogo Muffin แต่ว่าระบบหลายๆอย่างเนี่ยแทบจะเหมือน Maple Rush หมดเลยแต่ว่า มันดีตรงที่ระบบไอเนี่ยของเขาอ่ะการกด พวกตะกงตะเกียงมันสามารถ stack ได้20 ครั้ง40 ครั้งแล้วมันก็จะหมุนหมุนหมุนเองของมันเลยอันนี้เขาสอนเรากดตัวของ มุมกล้องนะครับใครอยากมุมสูงก็ตามนี้มุมล่างเห็น skill เท่ๆอะไรประมาณนี้หรือว่าจะมุมกลางอะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่นะตามเราเลย สำหรับผมว่า หอก skill สวยกว่าดาบนะดาบมันจะเป็นแบบฟิวฟิวฟิวแล้วก็ยิง skill ปิ้วอะไรอย่างเงี้ยแต่หอกมันทำไมแอนิเมชันมันสวยจังวะ ส่วนตัวผมคิดว่าหอกแอนิเมชันสวยกว่าดาบนะ กดใช้ skill ครับ นี่เป็น skill หมู่เหมือนกันเลยแต่เดี๋ยวมันก็จะมี auto skill ของเขาเอง เอ้ยหอกมันเป็นนักรบอ่ะมันวิ่งฟันปุ๊บปั๊บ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 อ่ะแต่ว่าดาบมันจะเป็นแบบฟิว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 แล้วก็โยนดาบปั๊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 บอะไรประมาณเนี้ย ก็แนวเทพดาบนั่นแหละนะครับอ่ะ auto มาแล้ว
กำจัดปีศาจ
อันนี้ผ่านด่าน
ถ้าแพ้เมื่อไหร่
ไปด่าน 1-3 นะครับสังเกตคือ monster เนี่ยสวยนะ แล้วก็เสียงพากย์ไทยตลอดเวลาเห็นปะ เท่ดีว่ะตอนเล่นตอนแรกคือเกมเพี้ยเนี่ยไม่ได้คาดหวังกับโฆษณามันเลยนะโฆษณาแม่งมึนจัดอะมายังไงก็ไม่รู้อะงั้นลองเล่นดูแล้วกัน และเนี่ยเป็นการบ่มเพาะตอนแรกผมนั่งงงว่าเฮ้ยเกมมึงแบบทำไมมึงโฆษณาแนวแบบตะวันตกเลยวะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเล่นจริงอ้าวมาตะวันออกแบบแนวแบบเทพเซียนแบบเลื่อนขั้นเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะมีแบบเลื่อนขั้นเลื่อนขั้นด้วยเห็นไหม ผมก็เชื่อเท่เหมือนกันว่ะ ใช้ได้
นักคลิกที่อุปกรณ์ข้าจะลงที่นี่
อันนี้เป็นอุปกรณ์ครับนี่ อุปกรณ์ก็เป็นตัวของไอ้ Maple Rush นั่นแหละตะเกียงใช่ไหมสังเกตว่าก็จะมีพวกไอเทม 9 ชิ้น ไอเทมข้างๆอีก 6 ชิ้นน่าจะเป็นพวก costume พวกอาวุธเทพสัตว์ขี่นู่นนี่นั่นใช่ไหมแล้วก็สังเกตครับกดหลอมเนี่ยถ้าเป็นเกมอื่นกดได้ทีละครั้ง แต่เกมนี้คือกด stack ได้เลยเห็นไหมเนี่ยมันจะบ่มเพาะบ่มเพาะบ่มเพาะให้เราเอง แล้วก็อันนี้คือหิน ตอนนี้ผมสามารถทับซ้อนได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 20ถ้าเราอัปเกรดไปเรื่อยๆ จะทับซ้อนได้ 40 อะไรประมาณนี้ แล้วก็การอัพเลเวลคือไม่รอเวลาเว้ย ถ้าเราเลเวลตันปุ๊บกดอัพเลเวล level up ให้เลย อันนี้คือเยี่ยมยอดสำหรับผมผมคิดว่าดีมาก ไม่ต้องรอเวลาแบบเป็นชั่วโมงอ่ะอันนี้อุปกรณ์ทั้งหมดของเรามันจะไล่สวมใส่ให้เลย
ประสาทสัมผัสไว
แล้วก็ถ้าสมมติมันเต็มหรือว่าแบบอันไหนแบบเราไม่ได้ใช้แล้วมันจะมีกดย่อยตรงนี้แต่ตอนนี้ยังไม่บอก
ชำนาญทักษะขั้นสูงมาก เป็นผู้ที่โชคชะตาลิขิตมาจริงๆ
นี่
ต้นกล้านะ กำจัดปีศาจต่อไปเถอะถ้าแพ้เมื่อไหร่ก็คลิกท้าทายอีกครั้งได้
ฆ่าศัตรู 5 ตัวนะครับ ฟึบฟับ
สวรรค์ส่งข้ามาเกิด
แล้วก็ EXP การบ่มเพาะเนี่ยมันได้มาจากรางวัลชนะ monster แล้วก็
8ปี 8 ปี 10 กว่าจะเป็นศิษย์รักที่ข้าไม่เคยพบเจอจริงๆ ยังไม่รีบมาคารวะอาจารย์อีก
AFK มุมด้านบนขวาด้วยที่เป็นรูปหีบ แต่ว่ายังไม่ปลดล็อกตอนนี้นะ พอดีผมเล่นไประดับหนึ่งแล้วแหละ
เจ้าเนี่ยนะ
ก็เลยแบบรู้นิดหน่อยแล้ว
จะรับข้าเป็นศิษย์ หมูตอนน้ำลายยืดเจ้าเนี่ย
เล่นไปประมาณครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งมั้งนะครับ
คลิก
กว่าจะปลดล็อกหลาย ๆ อย่างนี่คือใช้เวลาอยู่นะ แต่ส่วนตัวผมชอบเกมนี้นะครับ ผมชอบผมบอกเลยว่าผมค่อนข้างชอบ เล่นแล้วค่อนข้างชอบ แล้วก็ของค่อนข้างถูก
กำจัดปีศาจต่อไปเถอะ
มันจะมีแบบว่าเรียกตัวละครเทพมาด้วย แล้วก็เทพจะมีหลายขั้นด้วยนะ เติม 35 บาทก็ได้และ อันนี้กดแยกส่วนครับ นี่เห็นไหมแยกส่วนก็จะได้มาเป็นตัวของนี่ EXP ของ EXP อันนี้รับของอ่ะมีของสีฟ้า 3 อันใช่ไหม สวมใส่สวมใส่สวมใส่เนี่ยมันเลือกของให้เราเลยเว้ยโคตรดีอ่ะ ทำ quest ไปเรื่อยๆครับ นี่เรากดครบ10ปุ๊บเสร็จแล้วเห็นไหม
กำจัดปีศาจต่อไปเถอะ
นี่กำจัดมอน 5ตัวอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าแพ้เมื่อไหร่
คือดีตรงที่ไม่ต้องไปนั่งคลิกทีละอันทีละอันผมว่าเกมแบบหลังๆมันต้องทำมาแบบนี้ถ้าสมมุติคุณไม่อยากทำ auto นะ
เตรียมตัวออกจากหมู่บ้านมือใหม่แล้ว หนทางข้างหน้าจะต้อง
บางเกมนี่โอ้ auto แบบต้องเล่นประมาณครึ่งชั่วโมงถึงเปิด auto พวกตะเกียงได้นะหนักเกินเนี่ย
ตามมาแล้ว
level up ครับ เนี่ยกด up level up ให้เลย ไม่ต้องรอเวลาผมว่าแบบนี้มันดีกว่าเว้ย
อาจารย์เธอ ขอร้องล่ะ
มัน ไม่เสียเวลาดีอ่ะ
อาวุโสสูงสุดแห่งตระกูลชั้นนำของโลกเชียวนะ
โอเค อันนี้คือเลื่อนขั้นธรรมดาเว้ยแต่พอเลื่อนขั้นไปเรื่อยๆจะมีแบบบททดสอบเทพด้วยนะโดนฟ้าผ่า
แค่ไหนแล้วที่ข้า
<laughs> คือโคตรเท่อะ เจ๋งจัด
งั้นจะให้ข้าคลิกที่รูปประจำตัว
อันนี้ชื่อนะครับแต่ว่าผมยังไม่ใส่แล้วกันตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่า เซิร์ฟเวอร์เราดูตรงไหน นี่เซิร์ฟเวอร์ครับเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์อ๋อปัจจุบันเซิร์ฟเวอร์ TH เนี่ยสูงสุดคือเซิร์ฟเวอร์6มีเวียดนามด้วยมี เซิร์ฟอังกฤษอินโด China ประมาณนี้ แต่ตอนนี้เซิร์ฟไทยมี6เซิร์ฟประมาณนี้แล้วก็โค้ดตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่ามีโค้ดไหนบ้างนะ แล้วเดี๋ยวก็จะมีด่านให้ฟาร์มพวกแบบไอตัวคริสตัลตรงนี้แหละ
กำจัดปีศาจบาป
เหมือนกันเลย ของผมชอบรอให้มันแบบเสร็จทีเดียวฟึบแล้วก็ค่อยมาแบบกดดูของทีเดียวนะครับ อันนี้10ครั้งใช่ไหมฟึบเราได้สีม่วงมาแล้ว1อันนะ รับทั้งหมดแล้วก็ไปสวมใส่อุปกรณ์ นี่แล้วก็ย่อยทิ้ง
กำจัดปีศาจบาปไปเถอะ
ชนะ monster 10 ตัว
ถ้าแพ้เมื่อไหร่ก็
เนี่ยเกมไปค่อนข้างเร็วนะครับ ภาพก็สวยด้วย เสียงภาคไทยด้วย ผมก็เลยแบบเออว่ะ โชคดีนะที่เพิ่งเห็นโฆษณาแล้วแบบว่าไม่คิดว่าเกมมันจะแบบ เอ้ย มึงโฆษณาอะไรวะ ก็เลยลองดาวน์โหลดมาดูเล่นในมือถือก่อน โอเคเยี่ยมครับ กลายเป็นว่าใช้ได้เฉยเลย อันนี้15ครั้ง กดหินแร่15ครั้งนะครับ จบละกำจัดมอน10ตัว อ่ะเราก็มาดูได้ว่าเอ้ยมีของสีม่วงว่ะเราก็กดไปใส่อุปกรณ์ อ่ะครบแล้วก็กดย่อย อีกนิดนึงเนี่ยจะได้แบบเลเวล3แล้ว เลื่อนขั้นเห็นไหมเลเวล3ปุ๊บนี่ เรียบร้อย โหมดฝึกนี่ครับเป็นโหมด ตีถ้าเป็นเกมอื่นก็จะเป็นตีตะเกียงใช่ไหมมันจะมีอีกเกมหนึ่งที่เป็นเกมแนวจอมยุทธก็จะเป็นตีมอนแบบนี้เหมือนกัน บางผมว่าตีมอนก็เท่ดีนะ เอ้ยลองเล่นสายอื่นๆดูนะผมว่ากระบี่ skill ไม่ค่อยสวยเท่าหอกว่ะแต่ว่านักเวทผมยังไม่ลองเล่นนะนักเวทยังไม่ลองเล่นนะครับดูโฆษณาได้นะ นี่มีตัวของพวกอีเวนต์ให้ดูได้ว่าเฮ้ยอีเวนต์ช่วงนี้เนี่ย2วันแรกเนี่ยจะมีอีเวนต์ตรงนี้นะวันที่3เนี่ยจะมีอีเวนต์เติมสะสมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ยอดใช้กระดิ่งพันธมิตรสะสมอันเนี้ยก็ต้องมาลองดูด้วยว่าเราแบบจะบริหารจัดการอะไรยังไงอันนี้เป็นแบบพวกเศษเทพอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้แดนลับล้อม
กำจัดมอน10ตัว เนี่ยเล่นไปเรื่อยๆครับปลดล็อกไปเรื่อยๆตัวเนี้ยเกมเนี้ยผมโอเคกับมันนะผมชอบอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวต้องลองเล่นไปเรื่อยๆครับว่าจะเป็นยังไง แต่เผอิญว่าผมต้องไปทำธุระแบบต่างจังหวัดด้วยไงก็เลยแบบ เดี๋ยวลองเล่นไปก่อน ชึบ อ๋อโอเคปลดล็อกอัพเลเวล อันนี้น่าจะต้องเลื่อนขั้นเลเวลไหม นี่เราอัพเต็ม20เลยครับมันใส่ได้เต็ม20ใช่ไหมเราก็ปล่อยให้มัน ตีไปแล้วเราก็แบบมานั่งดูนู่นนี่นั่นได้ เฮ้ยสีทองอ่ะไม่สีส้มสินี่ใส่แทนเลยครับเห็นไหมนี่เรียบร้อยเป็นไง แสดงว่าถ้าอันไหนที่มันแบบว่าใช้เวลาเยอะๆ น่าจะเป็นไอเทมที่แบบมีระดับสูงขึ้นนะ คิดว่า อัพครับ ปึ๊บ ฟึบ เรียบร้อย อันนี้ใส่ต่อเลย กำจัดมอน10ตัว โอเค อันนี้น่าจะเลื่อนขั้นเนี่ย โดนฟ้าผ่าเห็นไหม เปี้ยง เปี้ยง รับบททดสอบเทพ อะไรประมาณเนี้ย ผมแบบวอตเลย โฆษณากับที่เล่นแม่งไม่เหมือนกัน แต่คือเกมมันดีอยู่ครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไร อันนี้อัพไปเลยก็ได้ เดี๋ยวสุดท้ายมันได้อัพเอง 15 โอเค
กำจัดปีศาจบาป
อันนี้ผ่านด่านไปถึง 3-3 ถ้างั้นเราใส่อุปกรณ์ก่อน อันไหนพลังเยอะเราเพิ่มไปก่อน โอ้ สังเกตสีม่วงแรงกว่าสีส้มนะ เพราะเลเวลเยอะกว่านะครับ ไม่เป็นไร นี่ 40 บาทครับ อันนี้สังเกตเราจะได้ไอเทมระดับ SNR นะ แล้วก็เลเวล 50 ใช่ไหม เป็นแบบ 1 ดาว อันนี้ได้ตัวละครที่เป็นตัวเทพเจ้า เทพอัคคีเนาะ หลักๆเนี่ยสังเกตมันจะมี 1 ดาวใช่ไหม แต่มันจะมีพวกตัวละครบางตัวเป็น SNR ระดับเทพ 5 ดาวก็มีนะ แตกต่างกัน มันจะเติมประมาณ 200 บาทมั้ง แล้วก็ไอเทมระดับสีแดงอ่ะ ที่เป็น SNR เนี่ย หาไม่ได้ยากนะ หาไม่ได้ยากเลย เพราะว่าผม drop มาแล้วแป๊บเดียว ID เก่านะเนี่ย เลเวล 5 ปุ๊บเนี่ย เรามีโอกาสเจอแล้ว SNR แต่ว่าก็น้อยนิดตามระเบียบนั่นแหละนะครับ
กำจัดปีศาจบาปไปเถอะ
ผมได้มาชิ้นหนึ่งอ่ะ ID เก่า อันนี้มี skill แยกร่าง อ๋อ แสดงว่าดาบกับตัวของหอกนี่ skill คล้ายๆกันนะ มีแยกร่างเหมือนกัน หรือไม่ก็ skill มันเหมือนกันหมดแหละ ขึ้นอยู่กับว่าเราอัพ skill ไหนอะไรอย่างเงี้ย แค่แบบเล่นคลาสไหนนี่รางวัล AFK ครับ ฟึบ สังเกตไหม ดาวเห็นไหม อันนี้เราผ่านบอสมาแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ได้ 2 ดาว ของรางวัลที่ได้ก็จะน้อยเห็นไหม ถ้าเราผ่านแบบ 3 ดาว EXP ก็จะเพิ่มเป็น 15% มันเป็นระบบของโกโก้มัฟฟินเลยนะ เห็นปะมันเอาโกโก้มัฟฟินกับตัวของเมเปิลรัสมาผสมกันอะซึ่งมันดีนะ ดีเลยแจ๋วเฉยเลย นี่ อัพ อัพ อัพครับ ปลดล็อก skill ID เก่าผมปลดล็อก skill ตรงนี้นะ แล้วก็พักครับ เดี๋ยวลองพาเพื่อนๆไปดูพวกปลดล็อกแบบ ระบบ ตัวของ เทพอะไรอย่างเงี้ย
กำจัดปีศาจต่อไปเถอะ ถ้าแพ้เมื่อไหร่ ก็พลิกท้าทายอีกครั้งได้
ด่าน 3-5 ซัดไปเลยแล้วกันมา โอเค เจอบอสละ ฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับ หอกมันปั่นปั่นเอาเรื่องแล้วว่ะ มีแชทมีกิลมีนู่นนี่นั่นด้วยนะ รับหยกกันครับของฟรีอีสปอร์ตมา เกมก็จะมีแบบเลือดมีระยะเวลานู่นนี่นั่นถ้าเราตีมันไม่ตายภายในระยะเวลาเราก็ถือว่าแพ้เหมือนกัน โอเคปลดล็อก พวก login ละสวัสดิการนู่นนี่นั่น อ่ะลงตีเหล็กอัปเกรดของทุกชิ้น โหมดต่อสู้โอเค ท้าทายฟาร์มของอีกรอบครับ ไอหอกแม่งเท่จริง <laughs> ผมชอบดาบชอบกระบี่นะแต่ skill หอกแม่งเอาเรื่องเลยว่ะ โอเค
กำจัดปีศาจต่อไปเถอะ
แล้วก็เรามาซัดต่อเลยครับ เดี๋ยวเลเวล6ปุ๊บเราก็ อัพต่อ อ่ะจดหมายมาแล้วอ๋อนี่เราได้ตัวของนี่ครับ ตัวละครเทพเจ้ามา1ตัวนะเป็นฟรีเลย ได้กระดุงได้กระดิ่งด้วย ต้องผ่านด่าน 4-2 แสดงว่าตอนนี้เราไม่ต้องทำอะไรเราอัปเกรดตัวเองไปเรื่อยๆ นี่เลเวล6ปึ๊บ ได้เก็บได้40ครั้งนะครับ ประมาณนี้ เก็บได้40แล้วงั้นเราอัพไปเรื่อยๆก่อน เรามีเพิ่มมาเป็น200 300เลย ผมจะน่าจะได้ของแดงตอนนี้แหละคิดว่านะแบบอัดรัวๆเพราะว่ามันแบบล็อกอินแจกไงแล้วก็อันนี้เราต้องอัพพัฒนาไปเรื่อยๆเพราะถ้าเราเลื่อนขั้นมันจะปลดล็อกระบบเพิ่มเติม โอ้ยอีกครั้งเดียวเองอะ อันนี้กล่อง อ่ะรับของ เช็คอิน ฝับเรียบร้อย โชว์อ่ะผ่านครับ เลื่อนขั้น นี่ปลดล็อกอัญเชิญเทพเจ้ามาแล้ว เรียบร้อย รอบก่อนผมอัญเชิญได้ตัวระดับ SR 1 ตัวนะ บ้านปึ๊บ นี่อัญเชิญเทพเจ้าครับ
งดงามดังหงเหินเว
อ่ะน่าจะได้ตัวเดียวกันหมดนะ รอบก่อนก็ได้ตัวนี้เหมือนกัน แล้วก็สอนให้เราใส่เทพเจ้า ปึ๊บ อ่ะ ใส่ได้3ตัวเนาะ แต่ว่าจะปลดล็อกตามขั้นความสามารถของเรา แล้วก็สังเกตมันมีตัว SSR เนี่ยเยอะมากนะแต่ว่าอันนี้เป็น1 ดาวใช่ไหม
ดาบของข้าไม่สังหารผู้บริสุทธิ์
มันจะมีตัวเก่งๆอ่ะเป็นพวกเริ่มต้น5 ดาวเห็นไหม
ดวงเนตรแห่งเทวาคือดวงตาแห่งใจ
tier มันต่างกันนะ
มองดูวันข้างหน้าด้วยหัวใจ
ตัว1ดาว SSR อาจจะหาง่าย แต่ว่าตัว5ดาวเนี่ย ไอ้พวก5ดาวเนี่ย มันจะมีแบบเติมเงิน Battle Pass 400 500 อะไรอย่างเงี้ย ได้มาอะไรประมาณนี้ อันนี้พันธะปลดล็อก นี่ความสามารถพิเศษ แสดงว่าเป็นแนวแบบเก็บสะสมตัวละคร ที่แบบต้องเก็บสะสมเพื่อปลดล็อก status พื้นฐานอะไรอย่างเงี้ย เก็บคอลเลกชันอะไรประมาณเนี้ยด้วย
กำจัดปีศาจต่อไปเถอะ
เนี่ยระบบนู่นนี่นั่น แล้วก็เดี๋ยวมันจะปลดล็อกพวกเติมเงินนี่
ถ้าแพ้เมื่อไหร่
นี่ 400 บาทครับ จะได้ตัวของจิ้งจอกเก้าหางใช่ไหมนางสวรรค์นะครับ เป็นตัวละคร SR ระดับ 5 ดาวเลย แต่ว่าต้องรอ login วันละครั้ง วันละครั้งจะได้วันที่ 7 นะ ประมาณนี้ พวกแพ็กเกจเติมเงินก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเนาะ เผื่อใครชอบเนี่ยผมว่าเล่นได้เรื่อยๆ แล้วก็ในอนาคตมันจะมีแบบ คือมันเป็นแพ็กเกจเติมเงินเหมือน Maple Rush เลยอะที่ผมไปดูนะ แบบ มันปลดล็อกยังวะ ฮะ น่าจะยังไม่ปลดล็อกครับ น่าจะต้องเล่นไปอีกระดับหนึ่งก่อน มันจะปลดล็อกพวกร้านค้าเติมเงินอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งร้านค้าเติมเงินนี่คือ นี่ ฮะ เดี๋ยวไปเรื่อยๆครับ
ฟังสิ
อัปเกรดเลเวล
พลังแห่งธรรมชาติพลุ่งพล่านอยู่ในกายข้า
10 จำไม่ผิด
พลังแห่งธรรมชาติ
โอเค เนี่ย เห็นไหมน้องเทพเจ้าก็จะออกมายืนอยู่ข้างๆเรานะ ช่วยเราตี อ่ะอันนี้เป็นเติมเงินสะสม6ดอลลาร์ประมาณ300บาทจะได้ตัวละครอัศวินมังกร5ดาว rank SSR อ่ะอันเนี้ยได้ง่ายสุดแล้วผมว่านะ ผมว่าง่ายสุดแล้ว เออ แล้วก็ปลดล็อกแล้วนี่ครับพวก ระบบเติมเงินแพ็กเกจเนี่ยสังเกตตัวนี้200บาทจะได้ตัวละคร SSR 1ดาวแบบสุ่มนะแล้วก็มันมีแพ็กเกจ step up เลยเห็นไหม 2,000 เนี่ยคุ้มสุดแล้ว นี่ จะได้ตัวพวกระดับ SSR 5 ดาว แบบสุ่ม เห็นไหม เออเนี่ย นี่แล้วก็มีอันนี้ครับเป็นวิชาสังเกตวิชาเนี่ยเริ่มต้นเป็นระดับสีส้มใช่ไหมถ้าเราเติมเงินมาเรื่อยๆวิชาระดับเดิมเนี่ยแต่แม่งกลายเป็นสีแดงเฉยเลยอัปเกรดขั้นนะครับนี่ Maple Rush เลยไอ้พวกเกมแนวแบบ แพ็กเกจเด้งเนี่ยชัดเจนเลย โอ้โหของแท้เป็นไง ประมาณนี้นะครับระบบทั้งหมดทั้งมวลเผื่อใครชอบแนวนี้ก็เล่นได้นะผมว่าชิลๆสบายๆนะครับแล้วก็เน้นแบบเล่นเรื่อยๆเกมพวกนี้เนาะก็เจอกันคลิปหน้านะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์เจอกันครับสวัสดีครับ